ลองใส่ถ่านดูดิ แสงออกเหลืองๆเป็นการถนอมสายตาดีเลย แสงออกเหลืองๆถนอมสายตาดีอย่างนี้ดีกว่าแสงสีขาวแต่ความสว่างน่าจะลดลง นี่เจนสอง เจนสองนี่จะกดสวิตช์แล้วติดกดสวิตช์นิดนึงมันจะติดก่อน แล้วกดอีกนิดนึงจึงมอเตอร์หมุนไฟจะอยู่ตรงนี้ ดูขนาดตัวดิ ความใหญ่ ใกล้เคียงกัน ความยาว โอ้ความยาวยาวกว่าเยอะเลย เจนสองยาวกว่าเยอะเลยเจนสามตัวนี้ตัวใหม่รุ่นใหม่สั้นไปเยอะซึ่งนั่นจะทำให้เราไขได้ถนัดขึ้นอีกเยอะเลยครับ control ได้ดีอีกเยอะ ตัวความอ้วนเนี่ยพอๆกัน มองดูตัวใหม่จะ เหมือนอ้วนน้อยกว่าด้วยนะ ตัวนี้เจนสองตัวนี้เจนสาม เจนสามจะมีไฟสามดวงส่วนเจนสองจะมีไฟหนึ่งดวง น้ำหนักเจนสอง แปดขีด น้ำหนักเจนสาม เจ็ดจุดหนึ่งแปดขีด เบากว่าเล็กน้อย ถ่านขนาด สี่แอมป์หนักเท่าไหร่ สี่ขีดสี่กรัม เมื่อใส่ถ่านเข้าไปกับเจนสาม เจนสามนะ หนึ่งกิโลกับหนึ่งร้อยยี่สิบหนึ่งกรัม ลองกับเจนสอง หนึ่งกิโลกับสองร้อยสี่กรัม เจนสองเมื่อกดสวิตช์ สังเกตไฟติดมอเตอร์ไม่หมุน เจนสาม เมื่อใส่ถ่านไฟติดทันที ลองกดสวิตช์ เฮ้ยทำไมมีจระบีออกมาด้วยวะ อ้าวเฮ้ย มันจะมีออกมาด้วย ทำไมมีจระบีออกมา มีจระบีออกมาตรงนี้เลย ส่วนเจนนี่ใช้มาเป็น หลายวันแล้ว ไม่มีจระบีออกเลยเนี่ย อ้าวยังไงกัน ไม่มีจระบีโผล่ให้เห็น ใส่เข้าไปแล้วไม่ล็อกอ้าว ใส่เข้าแล้วล็อกไม่ได้ครับ อ้าว แต่ของเดิมนี่ใส่แล้วล็อกได้ อ่าของเดิมเจนสองนี่ใส่แล้วล็อกได้ เจนสามนี่ใส่แล้วล็อกไม่ได้ หลุดเลย อ่าไม่มีสปริงด้วย โอ้โห ไม่สปริง ดอกของ ที่แถม iMac มาใส่ได้ แต่กดแล้วไม่เด้ง นี่ดูของเจนสอง เจนสองนะครับ มากีต้า ลงได้เลย แล้วก็กดจะเด้งดึงด้วยนะเนี่ยมันมีสปริงเด้งดึงด้วยเด้งดึงประมาณสองมิล แล้วเวลาออกดึงปุ๊บ ดึง ออกง่าย ส่วนของ iMac ใส่เข้ามา ไม่เด้งดึงเพราะว่าตูดดอกมันสั้น ตูดดอกของมากิต้ามันจะยาวกว่าเกือบเซนเลย ทำให้เวลากดเข้าไปแล้วมันเด้งดึงได้ส่วนอันนี้มันสั้นมันเลยกดไม่ถึงสปริง ใช้ดอกมากิต้านี่จบเลย จะทำให้การไขสกรูเครื่องใช้ไฟฟ้าได้อย่างแม่นยำและแน่นยิ่งขึ้น โดยไม่ต้องมีการตอกแต๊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 กมันจะแน่นได้เองโดยอัตโนมัติด้วยการกดสปริงตรงนี้ ดูเจนสามมันใส่ไม่ได้เลย นี่ใส่ได้อะ ไม่เด้งดึง เพราะมันยังไม่ถึงที่มันมั้ง เกียร์หนึ่งเจนสาม โอ้โห นิ่มจริงๆนิ่มกว่าเจนสองเยอะเลยครับถ้าเจนสองมันจะสะท้านแล้วกดไม่ได้เลยอืมมันดีกว่าจริงๆลองเกียร์สามดิ ลองเกียร์สามดิ เร็วรวดเร็วปุ๊บเลย แล้วไม่สะท้านมือเหมือนเจนสองเจนสองมันสะท้านมือโอ้เจนสามดีกว่าเยอะ การไขเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับสำหรับเจนสาม ผมจะลองโหมดโหมดเจาะหลังคาสังเกตแสงมันออกเหลืองๆเหมือนไส้หลอดเลยดีมากเป็นการถนอมสายตาดีเลยครับ สามารถไขเครื่องใช้ไฟฟ้าได้ลูกสกรูนี้ ลองหนึ่งถ้าเจนสองจะไขดีดีที่เบอร์หนึ่งเท่านั้น เจ๋งเลย เบอร์สอง เบอร์สาม เจ๋งจริงๆเลย ขายได้เหมือนกันเลยเครื่องใช้ไฟฟ้านี่สรุปแล้วขายได้ทั้งหมดเลย มีอารมณ์เดียวกันเลยครับ นั่นหมายความว่าเวลาขายเครื่องใช้ไฟฟ้า เราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนโหมดเลยครับแต่ถ้าเป็นเจนสองไม่ได้นะครับถ้าไม่ใช่ย่านหนึ่งนี่มีโอกาสน็อตเสียเลยนะครับเจ๋งจริงครับสำหรับเจนสามโดยเฉพาะไฟนี่ถนอมสายตาสุดๆเลย เป็นเหลืองๆตอนนี้ผมจะลองเป็นเจนสองดวงไฟนะครับ สังเกตไฟมันจะออกสีขาวทำให้แสบตานะครับแสงแบบนี้แล้วแสงก็ไม่ทั่วด้วยถ้าเจนสามมันจะทั่วกว่าแล้วสวิตช์นี่ก็เวลาผลักมาถอยหลังแล้ว เราจะ กลับมาเป็นเดินหน้าเนี่ยไม่ได้ เนี่ย ต้องกดให้แน่น จึงจะได้ ซึ่ง Gen สาม สวิตช์จะดีกว่า Gen สอง ไม่ดีสวิตช์ถ้าเป็น Gen สามเนี่ยมันจะเปลี่ยนง่าย เนี่ยผลักปุ๊บ นิ้วแตะนิดเดียวปุ๊บ เนี่ยมันก็กลับมาที่ได้เลย เดินหน้า หยุด ถอยหลัง หยุด ถอยหลัง หยุด เดินหน้า ได้ ถ้าเป็น Gen สอง มันไม่ได้นะ จังหวะที่ถอยหลังมาเดินหน้าเนี่ยเวลากดเนี่ย มันจะมาจังหวะหยุด และจะให้มันเดินหน้าเนี่ย เราจะต้องเอามือเนี่ยดันช่วย จึงจะมาเดินหน้า Gen สอง จะสู้ Gen สาม ไม่ได้ ตัวนี้เดินหน้าถอยหลังได้ง่าย Gen สาม มีน้ำหนักเบากว่าเกือบหนึ่งขีดทำให้จับถนัดมือและคล่องมือยิ่งขึ้น ดีกว่า Gen สอง เยอะเลย ผมจะลอง Gen สาม โหมดหยุดนะครับ โหมดหยุดเนี่ยดู ผมจะกำมิดเลยนะครับ อืมมันหยุดเองครับ แต่ Gen สอง ทำไม่ได้ สังเกตหยุดเอง ผมจะสุดเลย หยุดเอง นี่ผมยังกดอยู่หยุดเอง ส่วนตัวนี้ Gen สอง ลูกเกลียวสว่าน กดสุด ไม่หยุดครับ สู้ Gen สาม ไม่ได้ น่ากลัว น่ากลัวไอ้สว่านไอ้นี่น่ากลัวไอ้นี่เสียมั้งลองลองเปลี่ยนดอกอ่ะตอนนี้ผมเปลี่ยนดอกใหม่แล้วเป็นเป็นดอกมากีต้าแล้ว Gen สองนะ ไม่รู้เพราะอะไรอ่ะเป็นที่ดอกนะไม่ใช่เป็นนี่นี่ ดอกตัวนี้มันเสียแล้ว หัวมันกุดไปแล้วใช้ไม่ได้ ดอกนี้เป็นดอกที่แถมมากับ iMac ไม่แกร่งสู้มากีต้าไม่ได้เลย เอาดอกมากีต้าใส่ไปเลยนะครับ ใส่แบบไม่ได้ล็อกเลยนะ ใส่แบบแค่นี้ มันไม่ได้ล็อกเลย หรือรุ่นนี้มันจะทำหัวมาสั้น อันนี้ตูดมันยาวของมากีต้า มันก็เลยล็อกไม่ได้เอาลองดูใช้ได้ไหมเบอร์หนึ่งเหมือนกัน อ่ะ ตอนนี้กดกดมีไฟแล้วมอเตอร์ไม่ทำงานได้แล้ว ในตอนแรกไม่ได้ ตอนตอนนี้ทำได้ อ่ะ ได้แล้ว อืม มันใส่ไม่ได้ หัวมันยาวกว่า มันใส่ได้เฉพาะหัวสั้น ส่วนเข็มขัดที่เกี่ยวนี้ก็ดีกว่า เกี่ยวได้ถนัดกว่า คล่องกว่า ง่ายกว่า เจนสามจะดีกว่า เจนสามจะมีเข็มขัดที่ใหญ่กว่า เกี่ยวใส่เข็มขัดได้เร็วกว่าและแข็งแรงกว่า ลึกกว่า เจนสองตื้นๆ